สวัสดีครับ พบพ้อกับ chanchaonchim อีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้แนวกินแซ่บๆ มาฝากมาต้อนอีกคือเก่าครับ มื้อนี้เป็นขนมจีนน้ำยาป่า ตีนไก่ น่องไก่ ลูกชิ้นปลาพี่น้อง น่องไก่สองน่องใหญ่ๆ พี่น้อง ตีนไก่ใหญ่ๆ ตุ๋นเปื่อยๆ พี่น้องเอ้ย มีลูกชิ้นปลาเสริมมานำ ผักก็หลายพี่น้อง เอ้า ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกันครับ กดไลค์ กดติดตาม หรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายเป็นกำลังใจกันครับ อ่ะ พี่น้อง มาเด้อ กินข้าวครับ บ่เว้าหลายยายห่างแล้วพี่น้อง มา จวดๆ ครับ ผักชีลาว มีบักถั่ว มีสลัด มีผักอีตู่ลาวพร้อมพี่น้อง เส้นขนมจีนเฮานุ่มๆ เลยพี่น้องเอ้ย ตีนไก่ ตุ๋นเปื่อยๆ ครับ มา ซิมน้ำยาก่อนพี่น้อง จวดดีขนาด หนาวเนาะพี่น้องช่วงนี้ เกาหลี เกาหลี <coughs> เกาหลีหนาวแล้วครับ บ่ค่อยได้ไปไส ก็เฮ็ดกับข้าวแล้วก็มาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย มา คำแรกครับ ใส่ผักชีลาวครับ จวด นัว นัวเนื้อปลาทูกับ เครื่องแกงเฮาพี่น้อง เค็มๆ จากน้ำปลากับปลาร้า โอ้ แซ่บพี่น้อง ความเผ็ด ความแซ่บ ความจวดบ่ต้องห่วงพี่น้อง ลูกชิ้นปลา จวด มาพี่น้อง น่องไก่ นุ่มๆ โอ้ หอมผักอีตู่ลาวพี่น้อง ผักอีตู่ลาวใส่กับขนมจีน ตามด้วยตีนไก่พี่น้อง เปื่อยดีครับ โอ้ จวดพี่น้องเอ้ย มาเด้อ ผู้ใดทันได้กินข้าว โอ้ เอาน่องไก่เบิ่งพี่น้อง เอา เบิดไปน่องหนึ่งแล้ว อีกน่องหนึ่ง โอ้ย แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย สมกับคิดอยากอยู่ครับ ใช้เวลาแหน่แต่ว่าก็คุ้มกับการเฮ็ดครับ ใช้เวลาในการเฮ็ดหลายโดน น้ำถืกลูกโดดเข้าไป จวด ลูกชิ้นปลาเด้งๆ พี่น้อง เปื่อยดีครับพี่น้องเอ้ย กินง่ายเลยครับ จวดแล้วพี่น้อง เก็บรายละเอียดครับ อู้ เค็มๆ นัวๆ พี่น้อง แซ่บ เค็มนัวปลาแดก นัวเนื้อปลา หอมผักชีลาว ผักอีตู่ลาวพี่น้อง ถืกใจสายเส้นแน่นอนพี่น้องเอ้ย แซ่บ เต็มคาราเบล เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เอา จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมกัน คลิปหน้าสิมีหยังมาสู่กินก็กดติดตามกันไว้ครับ หรือว่าสิกดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายแนะนำติชมติเตือน บอกกล่าวเล่าแจ้ง ถามข่าวถามคราวกันได้เด้อพี่น้องเด้อ เอา มื้อนี้ขอตัวไปก่อนครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม แซ่บเสย